สวัสดีครับ ผมจะมารีวิวตัวแอป สิบเอ็ด ไฮโล สองพันยี่สิบ นะครับ ตัวนี้จะเป็นแอปที่เราสามารถสั่งตอนเปิดก็ได้ สั่งตอนปิดก็ได้ครับ โดยมันจะมีฟังก์ชันการตั้งค่ารูปแบบให้เราไปเลือกเองได้ครับ อันดับแรกนะครับ ถ้าเราจะเข้าสูตรเนี่ย เรากดที่ตัวโลโก้ตรงนี้ครับ กดไปประมาณ ยี่สิบ ครั้งครับ มันจะมาเข้าหน้านี้ นี่หน้านี้จะมี เดี๋ยวผมจะสอนว่าตั้งอะไรบ้าง อันแรกครับ อันนี้จะรูปแบบเป็นแบบโลโก้ข้างบนนะครับ บางทีไปลงบางเครื่องแล้วมันสูงไปต่ำไปเราแก้ได้ครับ โดยกดขึ้นลงอ่ะ เดี๋ยวผมจะลองกด กดให้มันเลื่อนลงมานะ เราลองกดเซฟ เห็นไหมครับ โลโก้จะเลื่อนต่ำ ถ้าเกิดเราต้องการให้มันขยับสูงขึ้น เราก็ไปตั้งใหม่ กดที่โลโก้ ยี่สิบ ครั้งนะครับ เข้าปุ๊บ เราก็ขยับ นี่ครับ ให้มันเลื่อนขึ้น ลองเซฟครับ เห็นไหมครับ ตำแหน่งก็จะชิดบนแล้วครับ ไปดูการตั้งค่าอย่างอื่นบ้างครับ ครับ อันนี้จะเป็นรูปแบบครับ ว่าเราจะเลือกรูปแบบแบบสั่งตอนเปิด หรือว่าสั่งตอนปิด แล้วก็ตรงนี้เป็นโชว์ครับ ว่าจะให้ขึ้น ขึ้นจุดให้เราเห็นไหม เอาไว้ซ้อมบ้าง หรือยังไงอะไรเงี้ย อ่ะผมจะกดเป็น on ครับ มันจะขึ้นจุดให้เราเห็นก่อนนะครับ สำหรับการซ้อม แล้วผมเลือกรูปแบบเป็นสั่งตอนเปิดนะครับ กดเซฟ เห็นไหมครับ จุดจะขึ้น ขึ้นเพื่อให้เราทดสอบ ซ้อม ซ้อมเล่นเพื่อได้จำได้ครับ เดี๋ยวผมจะลองเขย่าดูนะครับ อันนี้เขย่าทิ้งก่อนครับ
ออกสี่เอี่ยวเอี่ยวเท่ากับหกแต้มต่ำค่ะ
อันนี้ผมเลือกรูปแบบสั่งตอนเปิดไว้นะครับ เดี๋ยวลองกดสั่งตองนะครับ ผมจิ้มครับ กดตอง
ออกหกหกหกเท่ากับสามแต้มต่ำค่ะ
ปิดใหม่ครับ เลือก สิบเอ็ด กดให้โดนจุดนะครับ
ออกสามสามห้าเท่ากับสิบเอ็ดไฮโลค่ะ
ครับ ถ้าเกิดเราต้องการแก้จุดไปตำแหน่งอื่นๆเงี้ย ก็เข้าไปตั้งค่าครับ ครับ แล้วก็เลื่อนจุดแก้ได้ครับ นี่ครับ นี่เราจะตำแหน่งตรงนี้ สั่งตอนเปิด ก็กดเซฟครับ
ออกสามสามสามเท่ากับเก้าแต้มต่ำค่ะ
เห็นไหมครับ ลองสั่งตอง ลองสั่ง สิบเอ็ด ครับ
ออกสามสองหกเท่ากับสิบเอ็ดไฮโลค่ะ
ครับ ต่อไปจะลองเลือกเป็นรูปแบบสั่งตอนปิดนะครับ ก็คือสั่งตอนตั้งหน้าครับ เราก็เลือกเป็นนี่ครับ เป็นตอนปิด ตำแหน่งแก้ไหม อาจจะแก้ไปตรงนี้ แล้วก็กดกด save ครับ อันนี้คือสั่งสั่งตอนปิดนะครับ หมายความว่าเราต้องกดให้โดนจุดก่อน แล้วก็เปิดฝาแล้วก็ปล่อย ต้องติดอีกทีนึง ตอนเปิดนี่กดตรงไหนก็ได้ครับ เพราะเราสั่งตอนปิดไว้แล้ว ออกตองครับ
ออกห้า ห้า ห้า เท่ากับสิบห้า แต้มสูงค่ะ
เห็นไหมครับ ถ้าเกิดจะสั่งสิบเอ็ดก็กดตรงนี้ แล้วก็ปล่อย คราวนี้เราเลือกเป็นสั่งตอนปิดไว้แล้วอะ ต่อให้เรากดจุดไหนตอนเปิดแต่ก็ไม่มีผลและจะออกสิบเอ็ดตามที่เราสั่งเพราะเราติ๊กไปแล้ว
ออกหก สอง สาม เท่ากับสิบเอ็ดไฮโลค่ะ
ครับ ก็ตัวนี้จะเลือกได้ว่าจะสั่งตอนเปิดหรือว่าสั่งตอนปิดโดยไปที่ตั้งค่านะครับ เดี๋ยวคราวนี้ผมจะให้ไม่เห็นจุด เพราะว่าผมผมจำจุดได้แล้ว ผมก็ไป เข้าไปที่ตั้งค่าใหม่ กดที่โลโก้ข้างบนนะครับ ยี่สิบครั้ง แล้วผมก็เป็นปิดจุด อ่า เอาไปสั่งตอนปิด สั่งตอนเปิดดีกว่า ผมจะเอาตองไว้ตรง ตรงกลาง ดูนะครับ สิบเอ็ด ไว้ด้านล่าง แล้วกดเซฟ อันนี้เป็นเลือกเป็นสั่งตอนเปิดไปนะครับ กดตรงนี้ ผมจำจุดได้แล้ว ผมก็เปิด
ออกสองสองสองเท่ากับหก
เห็นไหมครับเป็นตอง
แต้มต่ำค่ะ
ปิดใหม่ครับ คราวนี้ สิบเอ็ด อยู่ตรงนี้ครับ ผมก็กดเปิด
ออกสาม สี่ สี่ เท่ากับสิบเอ็ดไฮโลค่ะ
ครับ คราวนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นสั่งตอนเขย่าบ้าง ผมก็ไปติ๊กตรงนี้ สั่งตอนปิดฝา เซฟ จุดเดิม อ่ะ คราวนี้ตอนเขย่าเนี่ยเราต้อง เราต้องสั่งก่อน จะสั่ง สิบเอ็ด ใช่ไหมครับ เราต้อง เราต้องลากที่ฝาก่อนแล้วก็ปล่อย ให้เปิดตรงไหนก็ได้แล้วจะออก สิบเอ็ด
ออกสี่เอี่ยวหก เท่ากับสิบเอ็ดไฮโลค่ะ
นี่แหละครับ ก็เป็นสูตรที่เราสามารถ ไป setting ที่หลังได้ว่าจะเลือกเป็นตอนเขย่าหรือตอนเปิด แล้วก็ปรับการตั้งค่าอื่นๆนะครับ ถ้าเกิดสนใจสูตร